สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Pick a Card ครั้งแรกของพิญญาทาโร่นะคะ ธรรมดาเราจะทำกันเป็นโพสต์ แต่วันนี้ลองมาทำเป็นคลิปดูค่ะ ถ้าท่านใดที่สนใจและก็อยากติดตามนะคะ ติดตามได้จากเพจพิญญาทาโร่ใน Facebook แล้วก็ Channel YouTube นะคะ ก้อย KOI PINYA ก้อยพิญญาค่ะ ถ้าวันนี้คุณกำลังคิดว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ในจุดไหน และมีอะไรที่คุณคิดว่าไพ่จะบอกคุณได้ ให้ตั้งใจดีๆนะคะ เลือกเลข 1 ถึงเลข 4 ค่ะ ไพ่ชุดที่เราจะใช้กันนี้ในวันนี้ชื่อไพ่ว่า The Enchanted Map นะคะ เป็นไพ่ที่ก้อยมักจะใช้ในการทำเวิร์กช็อปเพราะว่ามันเป็นไพ่ที่เหมาะมากในการที่จะค้นพบตัวเอง แล้วก็ชี้เส้นทางในการพัฒนาศักยภาพของตัวเราค่ะ โอเคนะคะ ตั้งแต่ 1 ถึง 4 นะคะ ตั้งใจดีๆค่ะ ไพ่ใบที่ 1 นะคะ นี่คือไพ่ใบที่ 1 ค่ะ มุมบนซ้าย ไพ่ใบที่ 2 มุมบนขวานะคะไพ่ใบที่ 3 มุมล่างซ้าย ไพ่ใบที่ 4 มุมล่างขวาค่ะ โอเค เราได้ไพ่มาแล้ว 4 ใบนะคะ ดูสิว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณ ไพ่ใบแรกนะคะ เปิดแล้วชื่อว่า The Encouragement Encouragement เนี่ยหมายถึงการให้กำลังใจ การสนับสนุนดูแลเอาใจใส่ เห็นภาพเป็นคุณแม่ยีราฟซึ่งดูแลลูกน้อยนะคะ ภาพนี้บอกว่าให้คุณหันมามองคนใกล้ๆตัว ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ลองดูลูกๆดีๆ ในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลง New Normal แล้วก็เรื่องของการเรียนออนไลน์ คือเด็กๆไม่ได้ทำในสิ่งที่เคยทำ ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกไปเจอเพื่อนฝูงนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องดูแลแล้วก็หากิจกรรมพิเศษอะไรให้ลูกๆดู หรือลูกๆทำนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ อยากให้ ดูแลพวกท่านให้ดี ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เราจะต้องให้กำลังใจ support คนที่เรารักค่ะไพ่อยากบอกคนที่เลือกใบที่1แบบนี้นะคะ ดูแลตัวเอง ดูแลคนที่เรารัก ดูแลครอบครัวของเราค่ะ คำพูดและกำลังใจจะพาให้ทุกคนเดินผ่าน ช่วงเวลาที่ยากลำบากได้นะคะ ถ้ามี คนให้กำลังใจค่ะ อันนี้คือไพ่ใบที่1นะคะ encouragement ส่วนไพ่ใบที่2 ชื่อว่า Ride the Wave ก็คือเหมือนกับการโต้คลื่น เป็นรูป ปลา น่าจะเป็นปลาโลมาหรือปลาวาฬที่โต้คลื่นอยู่ ถ้าจะให้พูดก็คือณขณะนี้ตัวคุณกำลังมี offer ดีๆเข้ามาในเรื่องของการงานที่ค่อนข้างท้าทาย อาจจะเป็นตำแหน่งใหม่ อาจจะเป็นการทำงานที่ใหม่ หรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่คุณไม่เคยทำมาก่อน จะบอกเลยว่านี่เป็นโอกาสที่คุณจะได้โต้คลื่น โต้คลื่นในที่นี้ให้มองเหมือนนัก กระดานโต้คลื่นนักโต้เรียกนักกระดานนักโต้กระดานโต้คลื่นเนาะ เขา มักจะรอให้คลื่นมันสูง เพื่อที่เขาจะได้โต้คลื่นได้อย่างสวยงาม และก็บางทีเขาต้องรอเป็นวันๆนะคะ หรืออาจจะไม่ได้โต้คลื่นเลยทั้งวัน ถ้าคลื่นมันไม่มา แต่ตอนนี้จังหวะชีวิตของคุณนะมันเหมือนนักกระดานโต้คลื่นที่กำลังเจอคลื่นแล้ว ลุยเลยค่ะ ไพ่ใบที่3นะคะ Talisman ไพ่ใบนี้มีความพิเศษตรงที่ คนที่ได้ไพ่นี้เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษบางอย่าง อาจจะเป็นความสามารถในการ ช่วยเหลือผู้คน ให้กำลังใจผู้คน เป็นคนที่มักจะเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษา และก็ ดูแลจิตใจของคนที่อยู่ใกล้ๆเสมอ คนที่ได้ไพ่ทาลิสมันนะคะ นอกจากเรื่องของความสามารถพิเศษแล้วเนี่ย เขายังเป็นคนที่บอกคือเขาชอบช่วยเหลือคนใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ยังมีจะเรียกว่าเป็น intuition ก็ได้ เป็นคนที่ มี ญาณวิเศษเล็กน้อยนะคะ เหมือนเขาสามารถที่จะบอกบางสิ่งบางอย่างได้ และถ้าคุณพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะ คุณจะสามารถช่วยเหลือคนได้ คุณอาจจะกำลังคิดที่จะเรียนไพ่ทาโร่หรืออาจจะอยาก เรียนโหราศาสตร์ลักษณะนั้น คนที่ได้ไพ่ใบนี้ต้องการที่จะมุ่งไปทาง ธรรม หรือว่ามากกว่าทางโลกอะค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้คุณพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ จะได้ช่วยเหลือคนอื่น เพราะว่าคุณมีความสามารถพิเศษ เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งมันไปค่ะ น่าเสียดาย เป็นกำลังใจให้คุณฝึกฝนตัวเอง แล้วก็ก้าวเข้าสู่ การช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ใบที่ 4 มาแล้ว ไพ่ใบนี้ Into the unknown มันเป็นเรื่องของการที่เราจะก้าวออกจาก comfort zone อะไพ่ใบนี้ก็จำได้ว่าก็เคยโพสต์ในเพจมาแล้วว่าให้แฟนเพจลองตีความซิและหลายๆคนก็ตีความในลักษณะนี้ คือมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องออกจากจุดที่มันสบายเกินไปซะจนเราไม่ได้พัฒนาตัวเราเลย และตอนนี้มันมาถึงจุดที่หนีไม่ได้แล้ว มันต้องไปแล้ว แต่คุณยังมีความกลัวอยู่ คุณกลัวว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะ มันยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ให้มองก็คือให้หา positive side ของการที่คุณจะต้องไปทำอะไรใหม่ๆนี่แหละ ว่าคุณจะได้เจอสิ่งใหม่ๆ ลองจำในวันที่เรายังเป็นเด็กอยู่นะคะ ในวันที่เราไปโรงเรียนใหม่ หรือว่าในวันที่เราได้เข้ามหาวิทยาลัย หรือวันที่เราได้ทำงานใหม่ คือมันมีช่วงเวลาดีๆอ่ะของการที่ทำอะไรใหม่ๆเสมอ เพียงแต่เราอยู่ในจุดเดิมนานเกินไปแล้ว สิ่งที่จะบอกคุณก็คือให้พาตัวเองไปทุกที่ด้วยจิตใจที่ส่องสว่าง เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตาม ถ้าใจเราสว่างนะคะ งดงาม ไม่มีปัญหาแน่นอน คุณจะเจอแต่เรื่องที่ดีๆ และจะทำให้ที่ที่คุณไปเนี่ยสว่างขึ้นด้วย ดีขึ้นด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับการก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนของคุณนะคะ นี่คือไพ่ทั้ง 4 ใบในวันนี้ ไพ่ The Enchanted Map อยากจะบอกคุณแบบนี้ค่ะ ถ้าเห็นว่ารายการ Tarot Talk เนี่ยมีประโยชน์มีสาระนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ใน YouTube แล้วก็ติดตามในแฟนเพจพิญญาทาโร่ได้ด้วยค่ะ ไพ่ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 แล้วก็ใบที่ 4 นะคะ เรียงกันแบบนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ